ตามดูคลิปนี้ให้จบนะครับ
ข้อค้นพบทางวิทยาศาสตร์กับเครื่องหมายกากบาทกลางฝ่ามือของคนที่มีทั้งสองข้างค่ะ จากการวิจัยนะคะของมหาวิทยาลัย เอส ที ไอ ประเทศรัสเซีย โดยการนำกลุ่มประชากรตัวอย่างจำนวน สอง ล้านคน มาทำการวิจัยนะคะ พบว่าลายเส้นบนฝ่ามือมีความสัมพันธ์กับพฤติกรรมบางอย่าง ในด้านบุคลิกภาพ ลักษณะนิสัย หรือพรสวรรค์บางอย่าง รวมไปถึงความฉลาดของเจ้าของลายมือค่ะ
หรือใช้ชีวิตเนี่ยต้องมีการโยก
โดยการวิจัยนะคะ บ่งบอกว่าผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทั้งสองข้าง เป็นบุคคลที่มีจิตใจเข้มแข็ง มีพลังจิตที่เข้มแข็ง มีความอดทน มีสัญชาตญาณของการคาดคะเน ลางสังหรณ์ มีสัมผัสพิเศษ เป็นผู้นำ และมีคุณสมบัติของการเป็นผู้นำที่ดี และยังพบว่ามีความเฉลียวฉลาด มีไหวพริบดีมาก งานวิจัยยังบ่งชี้ว่าผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทั้งสองด้าน ชอบอยู่คนเดียว มีความสุขกับการอยู่กับตัวเอง พูดตรงไปตรงมา และมีความฉลาดสูงค่ะ แล้วคุณล่ะคะ มีกากบาทกลางฝ่ามือหรือไม่คะ?